สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมากับกล้อง ไม่ <laughs> ได้เจอกันนานเลยนะครับคิดถึงกันไหมวันนี้เราอยู่กับห้องซ้อมเต้นนะครับแน่นอนเราจะมาถ่ายคลิปเต้นกันครับผมอยากเต้นมากจะจะขาดโอ้ตื่นเต้นไม่ได้ถือกล้องถ่ายอย่างนี้นานมากแหละได้ถ่ายแต่กล้องโทรศัพท์ฮึบ วอร์มก่อนนะฮะคอนเทนต์ที่เราจะมาถ่ายวันเนี้ยมันจะไม่ใช่แค่การเต้นธรรมดาเว้ยตอนแรกเราคิดว่าเอออยากเต้นว่ะมาถ่ายคลิปเต้นกันดีกว่านี่คือความรู้สึกแรกที่อยากถ่ายคลิปใช่ป่ะแต่คิดมาก็รู้สึกว่าอืมคนดูเขาจะได้อะไรกลับไปไหมว่ามาดูเราเต้นเฉยๆก็เลยจะใส่คอนเทนต์ที่มีสาระเพิ่มเข้าไปหน่อยนึงก็คือจะมาฝึกเต้นให้ลายกว้างขึ้นด้วยเพลงที่เราอยากเต้นนั่นก็คือเพลง Money ของ Lisa นะครับ หลายคนนะให้ความสนใจกับคลิปที่เราเคยทำไว้เป็นคลิปลายแคบกับลายกว้างต่างกันยังไงอันนี้คือหลายคนให้ความสนใจมากแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออคอนเทนต์อย่างนี้น่าจะมีประโยชน์มั้งก็เลยเอามาทำคลิปนะครับจะแกะเพลง Money ของ Lisa โดยเอาลายของ backup คนคนนี้เป็นหลักนะครับผมลายเขาเต้นสวยมากเราชอบมากเลยเต้นโคตรเท่เท่มากคลิปนี้จะจะไม่ได้มาแกะให้ดูอย่างจริงจังนะครับเพราะเราแกะมาบ้างแล้วหน่อยๆมันเป็นเพลงที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็เรารู้สึกว่าพอจะเต้นให้ลายกว้างอ่ะ มันจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องมีการเต้นที่คล่องระดับหนึ่งแล้วมันถึงจะไม่ได้กังวลกับท่าเต้นกับอะไรนะครับก็เลยแอบแกะมาบ้างแล้วนิดหน่อยเพราะงั้น อาจจะไม่ได้มาบอกท่าอะไรอย่างจริงจังนะฮะถ้าใครจะฝึกตามก็มาฝึกด้วยกันนะครับอันนี้ฝึกลายกว้างก็คือเต้นแบบปกติก่อนเคยเต้นยังไงเต้นอย่างนั้นก่อนแล้วก็ดูตัวเองสะท้อนกับกระจกแล้วค่อยมาปรับอีกทีนึงว่าเออมันต้องกว้างประมาณไหนนะฮะแล้วก็ฝึกให้มันชินแค่นั้นต้องวอร์มก่อน ไม่ได้เต้นนานมากถ้าไม่วอร์มปวดขานะครับปวดขาปวดคอ โอ้เนี่ยปวดละ กอบแก็บกอบแก็บนี่ครับสังเกตเห็นไหมครับว่าวันนี้เราแต่งตัวมาท้วมมากใหญ่มากก็คือเนี่ยเสื้อเป็นเสื้อ oversize เลยท้วมแบบท้วมเลยอะกางเกงก็เป็นกางเกงวอร์มที่เป้าจะตกตกหน่อยเออตัวใหญ่ๆหน่อยเราอยากให้อยากให้ลายมันกว้าง <laughs> เครื่องแต่งกายมีส่วนช่วยนะครับสำหรับคนตัวเล็กหาเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็เวลาเราเต้นออกแรงเนี่ยเสื้อผ้ามันก็จะขยายใหญ่ขึ้นใช่ปะมันทำให้เราดูเต็มขึ้นนะครับเออจะได้สู้กับคนที่ตัวใหญ่ได้คนที่ตัวเล็กแบบเรา ตัวเล็กมาเริ่มเต้นสักทีเถอะ สวัสดีครับเราจะย้ายกล้องเราจะไม่ต้องย้ายเป็นกล้องตัวนี้เพราะว่าตัวนู้นมัน มันมองไม่ค่อยไกลนะครับเราจะมาบอกเทคนิคนิดนึงสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะฮะเวลาเราทำคลิปเต้นจะมาจะมีคนถามมาค่อนข้างเยอะว่าโทรศัพท์รุ่นอะไรแล้วเราแกะยังไงทำเป็น mirror ยังไงก็คือใน iPhone มันสามารถปรับคลิปให้เป็น mirror ได้นะครับโดยทุกคนบันทึกหน้าจอกับคลิปมาเราพวกแกกดอันนี้เว้ยกดแก้ไขบนซ้ายเนี่ยตรงเนี้ยแก้ไขปุ๊บแล้วก็มันจะมีตรง crop อะทุกคนที่เป็นรูป crop ตรงเนี้ยปุ๊บแล้วก็กดอันนี้พลิกด้านด้านไหนวะด้านนี้เห็นปะมันจะกลับด้านให้เลย แล้วก็กด save แค่นั้น อันนี้คือทำเป็น mirror เองนะครับ มาบอกเฉยๆกันไว้เป็นสาระเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรความรู้ทั่วไปนะฮะ เราจะเริ่มเต้นตั้งแต่ท่อนนี้นะ เริ่มตั้งแต่ท่อนนี้ไปจนจบ hook เลยหนึ่ง หนึ่งสอง สามและ จำท่าก่อนหนึ่งและสองและ และแบมือปะวะอุ้ยแกะละเอียดนะรอบนี้แกะละเอียดมากแบมือกำมือก็ต้องแกะจะเป็นตึ๊ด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  อย่างนี้รอบหนึ่งสังเกตว่าลายจะกว้างมากนะครับปกติที่เราเต้นเองอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย เนี่ยก็คือมันก็กว้างระดับหนึ่งนึกออกปะ ก็กว้างระดับหนึ่งแต่ backup คนนี้ อย่างนี้เลยนะ นี้ โอ้โหเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยกว้างมากแบบแขนขาสุดสุดไปหมดเลย
มันจะเป็นหนึ่งและสองและ สามและ สี่และห้าและหกและเจ็ดแปดหนึ่งสอง
เฮ้ยได้แล้วมา ทวนท่าเราแป๊บหนึ่ง อะไรนะ เช็คเช็คเช็คตืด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  ตืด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 เย่ปุ่งปุ่ง ปุ่ง ตึง กว้างกว้างกว้างกลางขากว้างพอสไลด์ปึ๊บปึ๊บตืด ตืดปุ่งปุ่งปุ่งตึงตึงสไลด์เข้าบล็อกฟูดึตึงตึงตึง W ตื้อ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  โอเคท่อนแรกผ่านไป แกะท่อนสองก่อนนะครับทีนี้ก็มาแกะท่อนสองต่อ โอ้โห ตบสูงมากเลยปกติเราเต้นเล่นน่ะตืดตืดตบไปตรงนี้นะแต่จริงๆเรา backup เขาตบแบบปึ๊บปึ๊บหนุ่ม บนนู้นเลยบนหัวเลย จริงๆนะเนี่ย ดู backup นะ เห็นไหม ตบ ตบข้างบนเลย โอ้ยกวาดแขนนะครับปกติเราเต้นยังไงเราเต้นกวาดแขนตืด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 นั่นนี่ ตืดตืดตืดจะ backup ปูปูปู ฮุบ นู่น มันตูมตูมนั่งแกะก่อนแป๊บนึง ประมาณนี้ไปดูกัน เอียงคอไปด้วยมั้ง ถ้าเป็น backup เขาจะพอปึ๊บปึ๊บตบเสร็จใช่ปะเขาจะเดินมาเงี้ย เพื่อเปลี่ยนบล็อก แล้วก็ค่อยเต้นตรงนี้ แต่ว่าเรารอตรงกลางเนาะ ใช่ไหม คุยกับใคร อุ้ย ย่อแล้วก็เฉียงเฉียงสี่สิบห้า นั่น ศอกอยู่ระหว่างไหล่เลยเว้ยศอกอยู่ตรงไหล่เลยแล้วก็อย่างเงี้ยกว้างมากปกติเต้นอย่างนี้ เห็นไหมศอกชิดตัว อย่างนี้แต่เขาเต้นอย่างนี้ back up อันนี้คือความต่างนะครับ อันนี้ขาตึง ขาตึง ทำยากจังโชเกะโชเกะวันนาบาเดเอ้ยบาเด โชเกะโชเกะวันนาไว้แป๊บนึง โชเกะโชเกะวันนาบาเดเต้นเลย แป๊บนึง ลองรันกับเพลงดูนะครับยังไม่คล่องไม่คล่องมากๆไม่รู้จะบอกว่าไงแต่ไม่คล่องมากๆแต่ก็ต้องลองดูกับเพลงนะครับไม่งั้นไม่ทันเวลาซ้อมน้อยมาก ตาย
Everyone silent. Listen to my money talk. Spend how I like.
ไม่รอด เราว่าจะเปลี่ยนท่อนท่อนเนี้ย เทเกเทเกว่าหนาบ้าเดอเต้นเกิดไล่ท่อนเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นท่อนฮุกสองว่าฮุกสองผู้ชายมีเต้นด้วยนะครับ ปูมปูม แล้วไม่ใช่ ปูมปูม มั่วไปหมดอะ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวขอ ซ้อมกับเพลงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองเอาจริงดูเพราะต้องใช้เวลานานมากนะฮะอันนี้เราเช่าไว้สองชั่วโมงอะเช่าห้องซ้อมอะเพราะว่ารู้สึกว่าชั่วโมงเดียวไม่อยู่นะครับขอตัวแป๊บนึงเดี๋ยวฟุตนานเกินไป เฮ้เจอกัน
I'ma leave my autograph.
เสร็จแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างอันนี้เราใช้เวลาทั้งหมดในการถ่ายคลิปด้วยแกะท่าเออแกะท่าแกะมาแล้วขัดลายเต้นแล้วก็ทำพยายามทำให้ตัวเราลายกว้างแล้วก็เต้นให้คล่องทั้งหมดนี้ใช้เวลาสองชั่วโมงเต็มเต็มนะ <laughs> เต็มเลยซ้อมไม่หยุดไม่พักเลยพักที่กินน้ำแล้วก็ซ้อมต่อซ้อมแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะฮะก็ถือว่าพอใจในในตัวเองแหละเพราะว่าเราเป็นคนที่แกะท่าช้ามากถ้าแกะได้ในระดับนี้ ก็ถือว่าโอเคสำหรับเราแล้วแต่เรื่องความละเอียดก็เดี๋ยวว่ากันนะครับเป็นคนที่แกะท่าไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่สักเท่านะฮะแล้วก็ส่วนเรื่องลายเต้นลายกว้างลายแคบเนี่ยปรับได้ค่อนข้างดีแล้วสำหรับตัวเราเองนะเพราะว่าก่อนที่เราจะมาซ้อมที่เนี่ยเราแกะอยู่ที่บ้านแล้วก็ลองเต้นดูที่บ้านดูแล้วนะครับซึ่งอันนั้นดูไม่ได้เลยน่าเกลียดมากแล้วก็ส่วนที่เรามาเต้นในวันเนี้ยก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะมากนะครับจากเมื่อวานด้วยความที่เราเห็นกระจกด้วยแหละแล้วก็ได้มาแกะอย่างจริงจังด้วยนะฮะสถานที่ดีอะไรดีก็ก็ส่งเสริม <laughs> พัฒนาการการเต้นของเราด้วยทุกคนสามารถไปดูคลิปเราเต้นเต็มๆได้ที่ IG ของเราเองนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ใน IG ใน TikTok แล้วก็ขอโทษด้วยที่เราไม่ไม่ได้ลงคลิปเต้นเต็มๆให้ดูในนี้เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> มันติดลิขสิทธิ์แล้วก็ช่องเราตอนนี้โอ้โหแดงเถือกเลยนะครับลิขสิทธิ์บานเลยแล้วก็ขอโทษ วาย จี ขอโทษ LISA ด้วยนะครับที่เอาเพลงมามาเต้นอย่างนี้ <laughs> เข้าใจผมหน่อยนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยที่เอามาให้ดูในนี้ไม่ได้รบกวนคลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเพื่อดูคลิปเต็มได้โอเคเดี๋ยวเราจะมาสรุปลายแคบกับลายกว้างอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจลายแคบก็คือเราเต้นแคบองศาการเต้นเราเราแคบเราน้อยเราเออแคบอะลายชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเต้นแคบคือแคบนะครับไม่ได้กว้างอะไรเลยลายกว้างคือเต้นให้กว้าง บัดแขนสะบัดขาให้กว้างโดยจิตสำนึกเราบางทีเราเคยชินกับการเต้นแบบนี้มันก็จะแคบโดยโดยปริยายของมันเองโดยธรรมชาติของมันเองนะฮะถ้าจะเต้นให้ลายกว้างได้ก็ต้องฝึกอย่างเดียวนะครับฝึกแล้วก็เปลี่ยน mindset ตัวเองให้เข้าใจให้ได้ว่าแบบนี้คือลายกว้างแบบนี้คือลายแคบแค่นั้นเราก็ฝึกใช้เวลาให้เวลากับมันนะฮะมันก็จะทำได้ของมันเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ขอให้เพลิดเพลินกับคลิปนี้นะครับขอโทษสำหรับอะไรหลายๆอย่างขอโทษที่หายไปขอโทษที่ไม่ได้ทำคลิปออกมาขอโทษที่บอกพูดจางงๆขอโทษทุกอย่างแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะฮะ บ๊ายบายครับ ตอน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 